กินน้ำปั่น
มามา
เอาน้ำส้ม 20 บาท
บา
น้ำส้ม 20 บาท
ตกบานี่ตกบา
ปั่นก่อนลูก ติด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  โอ้โห
เอ้า
ได้หรือยัง
เอ้า
ใส่แก้ว ใส่แก้วให้พ่อ อู้ อู้
ตาป่า เต่าปลา
ขอ 10 บาท
เอ๊ะ
โอเค อร่อยมากเลย อร่อยมากๆ เลย อันนี้อะไรลูก ฮอทดอก ฮอทดอก ไอเรียวนิ้วออกจากน้องก่อน นิ้ว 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 ไปเอานิ้วออก น้องอมนิ้วมือ เอาออก เอานิ้วน้องออก ไม่ดี ไม่ดี จับออก จับออก จับมือออก เออ โอเค โอเค ไม่ดี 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 โอเค <laughs> ขอขนมปังอีก เอาอีกแล้ว ไม่ ไม่ น้องไม่ได้ทำ น้องไม่ได้ทำ ไม่เอา ไม่ดี ไม่ดี <laughs> ไม่ดี มันไม่ดี อ่ะ ปั่น ปั่น น้ำปั่น ปั่นอีกเลย ปั่นอีก ขอน้ำปั่น ขอน้ำปั่นอีก น้ำปั่น 20 บาทค่ะ ขอน้ำปั่นไปให้แม่ด้วย
โอ้ย จ้อย
ผ้าเช็ด ผ้าเช็ดน้อง
นี่
ก็ อันนี้ของหล่า
อะไรเยอะแยะ
ผ้าไหมบ่ ผ้าไหม อันนี้ของน้อง
เปียก เปียก
อึใคร อึใคร
ตา
อึหล่า
อึหล่า
อึหล่าบ่
อึหล่า ไอ้นี่ทำไมมันจืดไวจังเนี่ย
อึหล่า
ไอ้ตัวนี้ทำไมมันจืดไวๆ นี่
จะไปไหน อึหล่า อ่ะ เล่นตัวนี้ เล่นตัวนี้ ไอเล่น เล่นตัวนี้ นี่ไง เล่นไดโนเสาร์ อ๋อ โอ้ แอริน ชก ชก ไปชกไดโนเสาร์ก่อน ไปชกไดโนเสาร์ให้พ่อดู เฮ้ย ย่อ ชกเลย เออ โอ้ โอ้ โอ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้ย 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 ชก ชก ชกอีก ชกอีก ชกอีกลูก ชกอีก ชกอีกเร็ว ชกอีกเร็ว แอริน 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 ชกอีกเร็ว แอริน ชกอีกลูก
ไปชกลูก ชก
ชก ชก ชก
ไป
อ่ะ ขอน้ำปั่น ขอน้ำปั่น น้ำปั่น 20 น้ำปั่น 20 บาท โอเค ขอ 20 บาทเลย
ดักดัก
ขอ 20 บาท
นี่ยังเจ็บเจ็บดัก ดักเจ็บดักเจ็บ
ลุกออกสิลูก
เจ็บดักบ่
<laughs> เจ็บ นั่นแหละนั่นแหละกดปั้นเสยกดปั้นเสย
เจ็บดักเจ็บดัก
เร็ว เอเร็ว
เ
ดูพี่แอร์ พี่แอร์ขายอะไรนะ พี่แอร์ขายน้ำปั่น
ใจตาใจปอใจปอยังเอามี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 ปังมีปัง
กิ้งก่าอยู่ในกิ้งก่า
ตักตา
นั่นไงลูก กิ้งก่า
ตานูตา
เก็บร้านหรือยังโอ้ขายของได้เยอะเลย
ตัวใจ
เกลื่อนเลย ยิ้มก่อน เสือ
ตา
ช้าง
อัง
ลิงจิ๊กจิ๊กจิ๊กโอ้
<laughs>
กิ้ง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 ก่อนเลย หมุนฐานโอ้เออสลบแล้ว ไป เล่นอะไรคะ
อู
แอรินเล่นของเล่นด้วยลูก
ไอ
นี่ไง อยากกิน ลูกชิ้น อยากกินลูกชิ้นเอาลูกชิ้น20 บาท
ป้า
โอเคไหม ไอรินลูก น้อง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  นิ้วนิ้วนิ้วเอานิ้วออก เอานิ้วออกให้น้อง เอานิ้วออกให้น้องนู่นน่ะโอ๊ยจ้ะ ลูกชิ้น20 บาท ว้าว ขายอะไรคะ หลายอย่างเลย หลายอย่างเลย
ใจจู
อยากกินลูกชิ้นได้ไหม
กิน กินได้
เอาลูกชิ้น20 บาทค่ะ
ป่า เพียนเพียน
พี่ไข่
ไอ้นากิน เรียกิน
กิ้งก่า
ตามามามา
อม
ตา
อม
ตา
อร่อยจังเลย อยากกินขนมปัง
เจ ตา เจ็บ
เท่าไหร่คะ
ใจ
10 บาท
ตา
อร่อยไหมนะ อืม อร่อย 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 อืม อร่อยจัง อร่อยจัง
นี่ โอ้ ตาปะ
ขอแซนด์วิช20 บาท
เย่ ตา
อยากกินแซนด์วิช ขอ20 บาท แอรินน้อง อมนิ้ว ไปเอานิ้วออกให้น้อง
ป้าป้า
เอา โอ้ย โอ้ ไดโนเสาร์กัดมือ ไดโนเสาร์กัดมือ โอ้ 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 ไดโนเสาร์กินขนมปัง ไดโนเสาร์กินสตรอเบอรี่
มามามา
มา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  ไดโนเสาร์กินสตรอเบอรี่
มามี
กดสิลูก ต้องกด
ตดตด
ติด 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 โอ้ โอ้ ติด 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 ออกมาแล้ว นี่ไง กินเข้าไปอีกเลย คายออกมา โอ้ มูมันคือยาวิเศษ อ้าว โอเค เอาไปกิน ไดโนเสาร์กินลูกชิ้น ไดโนเสาร์กินลูกชิ้น นะลูก ไดโนเสาร์กินลูกชิ้นแล้ว ไดโนเสาร์กินลูกชิ้น ว้าว ไดโนเสาร์กินลูกชิ้นค่ะ อ่ะ เต้น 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 ดึง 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 ดึง